วันนี้มีเวลาผมเลยเอาต้นกล้วยที่ตัด เอาเครือออกแล้ว เอาลำต้นมันมาใช้ประโยชน์นะครับ ที่ผมบอกในคลิปครั้งที่แล้วว่า ต้นกล้วยเราเอามาใช้ประโยชน์ในการปลูกต้นไม้ได้ โดยผมตัดลำต้นเป็นท่อนๆ คล้ายๆก็ตัดไปทำกระทงนะฮะ แต่ว่าผมจะตัดชิ้นใหญ่ขึ้นมาหน่อย ตามที่บอกครับต้นกล้วยมันจะมีน้ำสะสมอยู่ในลำต้นเยอะ ช่วงนี้อากาศร้อนมาก ผมก็เลยจะลองใช้วิธี ไปลองที่หลุมปลูกต้นไม้นะครับ ซึ่งน่าจะช่วยให้ความชุ่มชื้นได้บ้างสำหรับเครื่องมือที่ผมใช้ตัดนะครับ ก็คู่หู2ชิ้นนี้เหมือนเดิมครับ สนใจก็ใน YouTube ก็ตามในคอมเมนต์ของผมตามลิงก์นะครับ ส่วนใน TikTok ก็กดที่ตะกร้าเหลืองผมได้เลยนะครับ ใต้คลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ และคลิปปลูกต้นไม้ก็รอติดตามชมต่อไปนะครับ ต้นไม้ผมกำลังเดินทางมาอีกล็อตหนึ่ง ซึ่งเป็นกล้วยพันธุ์แปลกนะครับ มาจากกาฬสินธุ์ขอให้ทุกคนติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ